ท่านไม่เป็นผู้ควบคุมเลย
สุปฏิเอวิสุงวิสุงรักขณทายายา อิสรเนนะสห
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
ยามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติรมณีสิกขาปะทังสมาธิเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา
ไม่ได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้งมานะครับ อาจจะเตรียมปัจจัยมาก็เรานะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ เราจะร่วมทำบุญกัน3ครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2นะครับ ขอแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ กรุณาถอดรองเท้าใส่บาตรนะครับ อย่าใส่ที่เราจะร่วมทำบุญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีนี้ตรงกับเดือน6นะครับ วันวิซึ่งชาวพุทธเราก็อาจจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ สิรินะครับ วัดป่าหนองช้างพาวนะครับที่หนึ่งนะครับ ท่านจะมาที่ตึกปตสนะครับ ท่านไหนที่ว่างก็ขอเรียนเชิญนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบเอ๊ะหลวงปู่มา ตอนนี้ยังพอมีเวลานะครับ ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาอาจจะยังไม่ครับตักบาตรความดีปีมหามงคลนะครับท่านใดที่จะร่วมทำบุญด้วยก็เรียนเชิญเลยนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3นะครับที่เราได้ร่วมทำบุญตักบาตรความดีนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
อิดังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสัมเบนรโสยถามณิโชติรโส วิวัชชันโต สัมบาโลกิตาวิรัญญาพุทธศาสเน อาเนกาจรายาเป เส ริอายุจวันโนจาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธา
โธ สังฆังนามา